เราและหลายเรื่องถามว่าแม่นงนั่งดูพวกเรามาตลอดไม่ดู แต่ก็ยังไม่ไปหน้ามาหลังก็เป็นห่วงเราทุกคน บางครั้งเราก็คิดอยู่ทำยังไงให้ทีมเรา อ่าประสบความสำเร็จเราจะเอาแบบไหนเราจะวางแผนยังไงและหลายครั้งก็อยากให้ทุกท่านเอาแผนผังมาวางกัน อยากให้สำเร็จอยากให้เหมือนทีมอื่นเขาแต่ทีมของพวกเรามันดีอย่างหนึ่งก็คือ ขายเหรียญเป็น เปิดกระเป๋าเป็นจริงไหม เออนู่นนี่เป็นหมดทุกสิ่งอย่างแต่ตรงนี้แม่นงไม่ห่วงหรอก แม่นงไม่ห่วงเลยห่วงการตรงที่ว่าการเริ่มต้นการทำธุรกิจเนี่ยมันมันจะต้องทำยังไง เราเข้าทุกห้องเข้าทุก จุดที่มันมีไฟเขียวเรากระโดดเข้าทุกสิ่งอย่างแต่มันก็ยังจับประเด็นไม่ได้จริงไหม จับประเด็นไม่ได้ว่าเราจะเดินไปยังไงเราจะไป step ไหนก่อน step ไหนหลัง แม่นงเองก็เป็นเหมือนกับพวกเราตั้งแต่ แต่ก่อนแม่นงก็เป็นแบบนี้ก็ไม่คิดว่าจะไปยังไงก็ ก็ขอบคุณ upline ค่ะแม่นงเองก็เข้ามาสู่แพลตฟอร์มนี้ก็มี upline เหมือนกับกับพวกเราทุกคนนั่นแหละ ขอบคุณ upline ท่าน Crown President นะคะท่านทรงศักดิ์และก็ท่านพันจ่าเอกเดชศักดิ์ค่ะอยากให้ทุกท่านปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ อ่าสมัยก่อนเนาะ เราก็เคยทำธุรกิจร่วมกันมาหลากหลายบริษัทร่วมกับท่านเอกวุฒิก็เช่นกัน เคยไปเที่ยวต่างประเทศเคยไปไหนมาไหนไปทุก ทุกทุกที่เนาะไม่ว่าจะเป็นไอ้เกาหลีก็ไปประเทศจีนเราก็ไปอ่าฮ่องกงเราก็ไปเรานั่งเครื่องบินไม่รู้กี่รอบแต่สมัยก่อนที่เราทำธุรกิจเดิมๆสิบกว่าปีที่แล้ว แม้กระทั่งบอสสวงมนเทียน แล้วก็สุพจน์ กลุ่มเนี้ยใช่หมดเลย แล้วทำไมมันวนกลับมาหากันจริงไหมมันเพราะมันสินเสมอมันมาเจอกันมันเจอแพลตฟอร์มที่ถูกต้องมันมาเจอแพลตฟอร์มที่ยอดเยี่ยม แล้วแพลตฟอร์มนี้เราก็เชื่อกันทุกคนว่ามันจะพาให้เราสำเร็จ แต่เราก็ยังไม่สำเร็จจริงไหม
ครับ
มันก็ยังไม่ทำให้เราสำเร็จเพราะอะไรอ่ะ มันติดอะไรล่ะ upline ก็สอนเราตลอด คุณสุนันท์เขาก็มาสอนเราสอนเป็นปีสองปีแล้วมันก็ยังไม่ไปไหนมาไหนมันไม่เป็นเพราะสาเหตุอะไรแม่นงก็นั่ง นั่งดูนั่งพิจารณาเอ๊ะทำไมทีมเราถึงไม่ไปไหนมาไหน ทั้งๆเราก็รู้หมด รู้ไหมว่ามันขาดอะไร พื้นฐาน พื้นฐานการเริ่มต้นคือสำคัญที่สุด เพราะ Ox.cash มันต้องผ่านกระบวนการพื้นฐาน เก้าวงจรสู่ความสำเร็จ รู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง แต่ละหัวข้อมันแยกย่อยยังไง ก่อนที่มันจะไปในเรื่องราวของแผน Ox.cash step Ox.cash ไปยังไง Ox.cash มันคืออะไร แผนการตลาดมันเป็นยังไงข้อหัวข้อไอเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เราพูดเมื่อเช้าเออจุดแข็งมันมีกี่ข้อ นั่นแหละคือแม่นงบอกทุกครั้งเวลาเราประชุมกันในห้องไลน์เราใช่ไหมในห้อง วี สาม ของเรา เราอยากให้ทีมของเราเนี่ยจัดประชุมจัด Opp ฝึกฝึกคนขึ้นมาเป็น เอ็ม ซี ฝึกคนมาเขียนแผน ฝึกคนมาไว้แอนจอยเนี่ยแม่อยากให้ทำตรงนี้แต่ก็ยังไม่มีใครที่จะจัดได้ คุณสุนันท์แกก็เก่งอีกสไตล์หนึ่งแบบหนึ่งจริงไหมแกก็เก่งนะแกไม่ใช่ว่าแกไม่เก่งแต่บางครั้งมันก็เก่งคนละท่าบ้าคนละแบบจริงไหมคุณสุนันท์ก็เก่งไปอีกแบบหนึ่งแกก็เก่งแกก็สอนเราทุกสิ่งอย่างอยู่แล้วแหละแต่บางอย่างที่อ่ายังไม่สำเร็จมันก็มีบางจุด ท่านเองก็ยังทำไมยังไม่สำเร็จมันก็มีบางจุดยังได้อยู่ทำไมแม่นงนภัสถึงส่งเข้าไปหา upline ข้างบนทำไมถึงส่งขึ้นไปข้างบนทำไมแม่นงนภัสถึงส่งไปข้างบนเพราะเราเองอยู่ใกล้กันมันบอกกันไม่ได้จริงไหมแม่นงก็เลยส่งไปหาคุณนุสา นี่คือการทำงานการส่งต่อเราไม่เก่งเราไม่เก่งเราไม่สามารถส่งต่อเขาได้เราก็เราก็สามารถส่งขึ้นไปหาผู้นำข้างบนได้นั่นคือเหตุการณ์ที่แม่นงส่งต่อผู้นำสายนี้คุณกบก็เช่นกันคุณกบคือลูกตรงของแม่นงนะคุณกบเป็นลูกตรงของแม่นงแต่คนเนี้ยเขาเป็นเป็นลูกคนที่ไม่ค่อยงอแงเป็นคนที่เก่งมากลูกคนนี้เป็นคนที่สวัสดีค่ะคุณติ๋มนะเชิญนั่งค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณกบคุณกบเนี่ยอ่าหลายคนก็ยังไม่เข้าใจไม่เข้าใจเขาแต่เราเรารู้ว่าลูกเราเป็นยังไงแบบไหนแต่คุณกบเนี่ยเขาโทรหาเราตลอดเวลาไม่ว่าเช้ากลางวันเย็นอัพตินูนตลอดช่วงบ่ายช่วงเช้าก็สวัสดีตลอดอย่างเงี้ยปรึกษาหารือตลอดเขาเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่แกร่งมากๆและก็ไม่ย่อท้อต่อชีวิตเขาหาเงินด้วยตัวเองเขาดิ้นรนเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของไปเรียนตรงนู้นตรงนี้เขาเสียเงินไม่รู้เท่าไหร่แต่นั่นคือตัวตนของเขาเขาเก่งในด้านนั้นเขาก็เป็นตัวตนของเขาเพราะเขาเคยทำธุรกิจหลากหลายอาชีพที่เขาแบ่งปันเห็นไหมเออนั่นแหละเขาแบ่งปันเขามีอาชีพหลากหลายเขาก็เก่งไปด้านนั้นเขาก็ไปเรียนรู้แต่เขาไม่ได้โฟกัสที่เราแต่การปรึกษาหารือการไปนู่นไปนี่เขาบอกเราตลอดเวลาคุณกบเห็นไหมเขาโฟกัสไปหา upline นุสาโฟกัสไปหาบอสสวงโฟกัสไปหาท่านสมบัติศรีมงคลเขาก็ไปทุกจุดที่เขามีองค์กรแล้วเขาก็วางแผนของเขาตลอดเวลาเขาเป็นคนที่เก่งนะคุณกบเนี่ยวางแผนแล้วก็ อ่าใครจะปรับตะกร้า คุณจะขึ้นตำแหน่งอะไร คุณมีลูกตรงกี่คนเอามานั่งเรียงกันเลยค่ะ เอามานั่งเรียงกันเลย คุณจะขึ้นตำแหน่งไหน คุณจะไปยังไงแบบนี้เอามาวาง แล้วเขาก็รวมเงินทั้งหมดสี่สายงานเนี่ยมารวมกันแล้วซื้อเหรียญแล้วจะปรับใครก่อน พอพอพอมันปรับปุ๊บมันก็จะเด้งไปคนนี้เด้งไปคนนี้เด้งไปคนนี้มันก็จะได้เหรียญ แล้วก็วนลงมา ลงวนลงมาก็มาปรับคนที่สองคนที่สามคนที่สี่มันก็วนกันไปมันก็ได้ตำแหน่งตำแหน่งรันขึ้นไปช่วง วี หนึ่งกับ วี สอง นั่งทำกับคุณกบนี่ ทรหดอดทนมาก ช่วงแรกๆแต่พอมา วี สาม ปุ๊บมันก็เปลี่ยนไปเนาะมันก็เปลี่ยนไปในเรื่องราวของอ่าเปิดอ่ากระเป๋าไม่เรื่องในเรื่องราวของมาสเตอร์แมทในเรื่องราวของนู่นนี่นั่นตัวเราเองเราไม่เก่งภาษาอังกฤษจริงไหมเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเราจะทำยังไงเราก็แชร์หน้าจอกับ upline upline ก็พาทำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแล้วก็มีอ่าโค้ชครูที่คอยดูแลเราในศูนย์การเรียนรู้ของเราก็อีก คนหนึ่งเนาะที่เราก็อยากจะขอบคุณท่านนะคะที่เขาสอนพวกเราในเรื่องราวของซื้อเหรียญในเรื่องราวของอ่าเปิดมาสเตอร์แมทในเรื่องราวของ Bitkub อยากให้ทุกท่านปรบมือให้กับคุณบกคุณพงศักดิ์ตุ้มทองค่ะ เขาก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังของพวกเราที่ทำให้พวกเราได้ได้ทำงานเป็น ในเรื่องการขายเหรียญการเปิดกระเป๋านู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหายอย่าง อย่างคุณคุณเล็กหรือคุณแก้วเนาะวันนั้นเออสิบสองวลีหายนั่งกุ้มอยู่อย่างเงี้ยก็เราก็มี มีผู้นำที่คอยคอยช่วยเหลือพวกเราตลอดเวลานี่แหละค่ะคือคนเราเก่งคนละท่าบ้าคนละแบบแม่นงก็เก่งไปอีกทางนึง อ่าคุณเล็กก็เก่งไปอีกทางคุณน้อยคุณจัญญาคุณน้องเขาก็เก่งไปอีกทางนึงเนี่ยเก่งภาษาอังกฤษเราก็สามารถเรียนรู้กับเขาได้อย่างคุณสุรชัยเนี่ยก็เก่งไปอีกด้านหนึ่ง เราก็กลมกล่อมแล้วก็เรียนรู้ด้วยกันได้อย่างเงี้ยค่ะอย่างคุณย่าเนี่ยโอ้ยพลังสุดๆเลย เวลาพูดไม่แต่ละครั้งโอ้ย work มากคนชอบคุณย่าตลอดเวลา คุณสุพจน์เวลาแบ่งปันในในห้องเทเลแกรมนี่เสียงมีพลังมากนะทุกคนที่พูดที่แม่นั่งฟังนี่เสียงมีพลังมาก มันมันเหมือนคนสำเร็จแล้วอ่ะมันประมาณนี้แต่ทำไมพวกเรามันถึงไม่สำเร็จ มันเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่นงนภัสเองก็เป็นวันนี้มันเป็นโอกาสดีวันอาทิตย์ เมื่อเช้าก็วุ่นวายในเรื่องราวของกองทุน เขียนหัวข้อเพื่อจะไปประชุมเขาไหนจะเขียนหัวข้อที่จะมาแบ่งปันให้กับพวกเราสับสนวุ่นวายได้หลายอย่างแต่วันนี้วันอาทิตย์ก็มันก็มีโอกาสเป็นช่วงบ่ายที่มันว่าง แม่นงนภัสไม่ได้ไปกับเขาเพราะเมื่อวานไปรับลอตเตอรี่เนาะเราก็ไม่ได้ไปกับเขาแล้วก็อยากทำยังไงว่าเราจะชวนอ่าพี่น้องของเรามานั่งคุยกันมานั่งปรึกษาหารือกันมานั่งเปิดใจกันว่ามันเป็นยังไงแบบไหนคิดยังไงกับ Ox.cash จะเดินต่อหรือจะพอแค่นี้หรือเราจะไปยังไง ทุกคนรู้แหละทุกคนมีหนี้มีสินทุกคนไม่พอค่าใช้จ่าย แต่ทำยังไงเราจะให้มันปลดหนี้ได้ เราจะเปลี่ยนอาชีพเหมือนที่เราเข้าใจในหนังสือเงินสี่ด้านใช่ไหมด้านซ้ายกับด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยมันมี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วมันมีเยอะมีหลากหลายอาชีพมีแม้กระทั่งครูทหารตำรวจพยาบาล ขายธุรกิจขายกิจการส่วนตัวมีเยอะแยะมากมายแต่เรามาอยู่ใน Ox.cash อยู่กับระบบ จี เอส ที เนี่ยเขาสอนให้เรารู้ว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันแตกต่างกันยังไงมันเดินทางเงินเงินเงินอ่าการเงินเนี่ยมันเดินทางแบบไหน เราจะย้ายฝั่งซ้ายมาฝั่งขวายังไง นี่แหละค่ะเราได้เรียนรู้มาหมดแล้วนะคะแต่วันนี้ อ่าแม่นงนภัสเองก็อยากจะมาบอกมาเล่า ในเรื่องราวของอ่าก้าววงจรสู่ความสำเร็จเราจะทำยังไงแต่ อีกหัวข้อหนึ่งที่อยากอยากจะบอกก็คือในในเรื่องราวของแผนการตลาด ทุกคนก็อยากให้เป็นเนาะ อยากให้เป็นทุกคนตั้งแต่เริ่มแรกเลย จริงไหมตั้งแต่อ่าหมายถึงว่าคนนี้คุณต้องเขียนแผน พูดแผนนะคะคุณเล็กพูดแผนนะคะคุณบกพูดแผนนะคะคุณติ๋มอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อยู่ในในในสมุดเราจริงไหมมันอ่านในนั้นจริงไหมแต่การอ่านการอ่านทีละจุดละจุดมันอยู่ในหนังสืออะแต่แม่นงนภัสอยากให้จด อยากให้จดใส่สมุด ไว้ถ้าเราไม่จดเราจะไม่รู้เลยค่ะว่ามันเราจะพูดแบบไหนยังไงแต่มันอ่านมันก็ลืมไปเลยนะจริงไหมแต่ถ้าเราจดนะมันบันทึกเนี่ยมันมันบันทึกในสมุดแต่มันฝังชิปในสมองเรา เหมือนแม่นงนภัสก็ก็จดเหมือนกันนะคะก็จดเหมือนกันแต่ถ้าจะพูดให้พูดแผนพูดได้ไหมพูดได้ แต่เราก็อยากจะส่งต่อให้คนของเราได้เก่งได้พูดพัฒนาคนของเราให้ขึ้นมาพูดเพราะผู้นำ เขาก็รู้อยู่ก็อยากจะส่งต่อถึงแม้ว่าแม่นงแม่นภัสไม่ค่อยได้พูดแต่ก็เรียนรู้แต่ก็ฟังพวกเราตลอดเวลา นะคะวันนี้ เนาะแม่นงนภัสก็อยากจะให้เราอ่าเรียนรู้ในเรื่อง Ox.cash คืออะไร ที่ที่แม่นงเขียนไว้น่ะเนาะ ก็คือ Ox.cash คืออะไรก็คือมันก็เป็นอ่าแฟรนไชส์เป็นแฟรนไชส์ดิจิตอล นะคะจดได้เลยค่ะจดตามแม่นงเลยคือแม่นงจดไม่รู้กี่หน้า จดไว้แล้วค่ะคือแฟรนไชส์ ดิจิตอลที่เราซื้อมาแล้วก็ขายขายขาดจากเจ้าของแพลตฟอร์ม เนี่ยแพลตฟอร์มนี้เราเป็นเจ้าของเราซื้อขาดจากเจ้าของแพลตฟอร์ม นั้นออกมานะคะเมื่อเราซื้อมาแล้วนะคะ มาเราเนี่ยเป็นเจ้าของร่วม เป็นเจ้าของร่วมกันแล้วส่งต่อธุรกิจได้แบบไร้ขีดจำกัด เนี่ยคือ Ox.cash นะคะ แล้วก็หนึ่งละไม่มีข้อกำหนดใดๆทั้งสิ้น ในการที่จะทำรายได้ จากแพลตจากแพลตฟอร์มที่เราเป็นเจ้าของ หรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าแฟรนไชส์ดิจิตอล จดทันไหมคะ
ไม่ทันจดไม่ทัน
ไม่ทันใช่ไหมจดไม่ทันใช่ไหม
จดไม่ทัน
เขียนใส่กระดานดีกว่า
มีไหม
เขียนใส่กระดานไหม
ในสมุดในในเล่มมีไหมแม่ในเล่มเหมือนเหมือนจะมีนะ
ในเล่มมันมีแต่ว่ามันมันเป็นคำอ่านมันไม่ใช่มีคำเสริมเนาะในเล่ม
ใช่มันไม่มีคำเสริมยาก
แล้วถ้าเรา มันอ่านตามเนี้ยสมมุติว่าเรา
มันมันมันจะจดมันจะจดในนี้เอาไหม
จดได้จดได้ค่ะ
จดจดใส่กระดานเลย
จดใส่กระดานเลยใช่ไหม
อันเนี้ย ใครมันก็อ่านตามได้แต่มันไม่ได้อรรถรส
ใช่แต่มันก็ มันก็จดตามนั้นแหละค่ะมันก็จดตามที่ในหนังสือเหมือนกันแต่
เออ มัน
แต่การที่เราจดมันจะฝังชิปในสมองเราถ้าเราอ่านมันก็มันหายไปเลยนะ
ใช่ค่ะ แต่เวลาเราพูดเรา
อันนี้สำหรับแม่หนุ่ม
ต้อง อ่าถ้าเราพูดเรามีเสริมมันก็จะมีอรรถรสมากกว่ากัน
แต่ก็อยากให้จดในนั้นแหละ
ใช่ใช่
อยู่ในหนังสือแล้วมันมี
ก็ทุกคนน่าจะมีเนาะก็มีแล้วเล่มเนี้ยแล้วเราก็ไปจดของเราเอง
มีไหม ไม่ไม่ใช่เล่มนี้นะ
อ่ะเล่มเก่าหนูก็มี
ไม่ใช่เล่มนี้นะคะมันเป็นเล่มแบบเนี้ย
มีเปล่าวะ จะมีเล่มเล่มเล่มเก่า
เล่มแรกเลย
อ่าใช่
ใครมีเหลือไหมเล่มแบบนี้ใครมีไหมคะ
หนูน่าจะมีอยู่บ้านหรือเปล่าไม่รู้มีมี
ทุกคนต้องมีเพราะทุกคนซื้อ
มี มีหนูมีเล่มแรกเลยอ่ะเล่มแรก
ก็เล่มแรกไงเนี่ยเนี่ยเล่มแรกเลยมันมีมันมีบอกหมดแล้วเนี่ยเนี่ย
ไม่เอามา
ฮะ
มีเล่มแรกหนูก็ไม่เอามา
มีไหม
ใครไม่มีบ้าง เล่มแรก
เนี่ย มีเล่มเนี้ยเล่มแรก
เล่มแรกกับเล่มสองเหมือนกัน
เล่ม เล่มหนึ่งเล่มสองมันอันเดียวกัน
อ่าเหมือนกัน
มันพิมพ์ต่อกันเฉยๆ
ใช่
อันนี้คือเป็น
อัน
modify ใหม่
มันจะมีสามมีสี่จริงไหม
มีสาม
มีสามเล่ม
อืม
เล่มหนึ่งเล่มสองมันจะเหมือนกันเพียงแต่
มีสี่เล่ม
มันคือพิมพ์ต่อกันเฉยๆ
มีสี่เล่มเล่มที่สี่มันจะเป็น
สี่เล่ม
สี่เหรอ
ในเรื่องของ อ่า
เล่มเล่มที่สี่จะเป็นแบบนี้
อ่าเนี่ย
นี่นี่เล่มสี่
มันจะมีการเปิด MetaMask
ใช่ใครมีบ้าง
เปิดอะไรที่อยู่ที่จะอยู่สอนอยู่ในนี้ ซึ่งเราไม่ต้องไปหาอะไรเลย
มันจะสอนละเอียดอยู่แต่ว่ามันจะ
เล่มที่สี่
เหรอ
เล็กคน
มันเล็ก
สูงอายุมองไม่เห็น
อย่างแม่ไม่เคยเปิดอ่านเลย
ผังองค์กรแล้วก็
มันเล็กมาก
มันเล็กเกิน
เป็นการ เป็นการสอน
อืม
MetaMask สอน Bitkub แล้วก็สอน
อ่า
Register อยู่ในเล่มนี้
อ่าแต่มันจะเล็กมากเลย
บางคนซื้อไปไม่เคยเปิดอ่าน ลองเปิดอ่านดูนะคะ
มันละเอียดมากเลยนะแต่ว่ามันเล็กจริงๆอ่ะ
เหมือนที่เราจะเป็นเป็นคล้ายๆ
มัน
ตรง
ที่เรา
มองยากมาก
นี้แหละที่เราจะไปให้คนเขาอ่าน ตรงนี้แหละที่เราจะเป็นเป็นการที่เรา
อ่า
อ่า พูดเรื่องแผนการตลาดอย่าง
ถ้าถ้าใครไม่มีก็
อย่างท่านบกก็พูดได้
ถ้าใครไม่มีก็จดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีแล้วเราก็ไปจดถ้าเราอ่าน
เออ
พี่ขวัญไปบ้านป้า
เฉยๆมันไม่จำอยู่แล้วแหละมันเหมือนพี่นงพูดแหละมันต้องจดจด
มันต้องจดถ้ามันไม่จดมันไม่ฝังชิป
จดใส่กระดาษ เล็กที่ที่บ้านพี่จดอะไรก็กองเงิน
เออ
เล็กบอกว่าพี่น้องจดอะไรเยอะแยะไปหมดว่าก็เขียนให้มันจำเฉย
ถ้าเราไม่จดมันไม่ได้หรือจะให้แม่นงนภัสเขียนเขียนมันก็จะเยอะนะ
ๆมันก็จะเสียเวลา
ครับทำแล้วครับก็จับใจความมาครับแทนที่จะ
อ่าก็จับใจความ
อ่ะก็ฟังฟังแล้วก็ใครมีก็ไป
ก็ขยายความเอา
ไปจดเอง
เออขยายความเอาแล้วก็ไปจดในนี้ก็ได้มันจะเยอะ
ได้
แม่นงจะอ่านให้ฟังแล้วก็ค่อยๆอ่านแล้วก็จดไปในนี้เนาะ
คือเราไม่ได้จดเป็นหลักฐานจดใส่กระดาษพวกอะไรแล้วเราก็คิดมีไหมเล่มแรก
ค่ะก็ ก็คือ นะคะ ไม่มีข้อกำหนดใดๆทั้งสิ้นในการที่จะ
มีอยู่เล่มหนึ่งเหมือนกันก่อนเล่มเนี้ยมีอยู่
ทำรายได้จากแพลตฟอร์มที่เราเป็นเจ้าของหรือ
มันจะมีอยู่ในโน้ตอ่ะเข้างานอ่ะแต่ว่า
เรียกสั้นง่ายๆว่าแฟรนไชส์ดิจิตอลอย่างเงี้ย
จะมีอยู่ในโน้ตอ่ะในโน้ตในโน้ตเล่มแรกจะมันจะมี
แฟรนไชส์นะคะ ไม่มีตัวกลาง แล้วก็จ่ายผลตอบแทนให้เราด้วยระบบ เอ ไอ เนี่ยเห็นไหม ไม่มีวันหมดอายุ เรารู้อยู่ว่า Ox.cash เราไม่มีวันหมดอายุ แม้กระทั่งไม่ทำรายได้มันยังเกิด เหมือนคุณย่าพูดนั่นแหละมันเสียตรงเนี้ย Ox.cash เนี่ยคนไม่ทำยังมีรายได้
ใน ในนี้มันก็มีเหมือนกันแต่ว่าตัวหนังสือมันน้อยกว่า
เพราะว่ามันไม่มีวันหมดอายุ มันไม่ต้องมารักษายอด นี่แหละผลดีของ Ox.cash นะคะ สามารถส่งต่อเป็นมรดกสู่ลูกสู่หลานได้ เพราะเราทำทุกวันทำเพื่อใคร
เล่มไหนอะไร
ทำเพื่อลูกเพื่อหลานเราไหม
เล่มเล่ม เล่มเก่า
เล่มเดียวกันนั่นแหละค่ะใช่
เล่มไหน
เล่มนั้นแหละ
เก่านั่นแหละ
ในในโน้ตมันจะมีอีบุ๊กอ่ะ ไปเปิดอ่านได้
เออในอีบุ๊กเดี๋ยวจดจดได้เลยค่ะ แผนการตลาดมันอยู่ในนั้น ใช่ อันนี้ค่ะ ใช่ใช่คุณทำไมอันนี้แหละ
ใช่
ใช่ เปิดดูเลยค่ะ นี่ตรงเนี้ย เนี่ย
เนี่ยในเล่มเนี่ยมัน
ไม่
เนี่ย
อยู่ในอีบุ๊กมีไปเปิดได้
มีในอีบุ๊ก แต่ตัวนี้มันจะใหญ่กว่า
มันมีเล่มสาม
ตัวหนังสือมันจะใหญ่
แล้วก็มีเล่มสี่
เหมือนกันเหมือนกัน
ใช่มีเล่มสามเล่มสี่ด้วยนะ
เหมือนกัน
หนึ่งสองสามมันจะเหมือนกันเพียงแต่มันจะมีรูปคนได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ใช่
เล่มหนึ่งกับเล่มสอง
ลงไป
เล่มหนึ่งมันจะมีอ่า diamond มีอะไร แต่เล่มสองมันจะไม่ มันจะตัดกลุ่ม diamond ออกมา มันจะมีพวก
นี่อะไร
silver เออ first silver
อันนี้เล่มสาม
แต่เล่มสามไม่มี
emerald อย่างนี้ใช่ไหม เล่มสอง
ใช่
เออแต่เล่มสามมันก็จะมีอีกเล่มในเรื่องราวอะไรนอก
แล้วก็ มีเล่มสี่
เล่มสี่มันมีแต่ระบบ
น้อย ที่ที่เขาให้เราเรียนรู้ใน
เล่มสี่มีแต่
อันนี้เล่มสี่
อันใหม่ปีนี้เล่มสี่ครับ
อันนี้เล่มสี่ใช่ไหม
ใช่
นี่เล่มล่าสุดเล่มล่าสุด
เล่มสามเล่มสามมันก็จะมีกลุ่ม silver ข้างหน้ามันก็จะเหมือนกันหนึ่งสองสามข้างหน้าเหมือนกันคล้ายๆกัน
ใช่ใช่
พี่ซื้อมาเล่มสี่แล้วนะ
อ่ะ
เห็นยัง
เล่มสี่จะมีระบบไงแม่
นี่เล่มล่าสุด
เล่มสาม ใครมีเล่มสามมีเล่มสามอยู่ที่คุณกัญญา
เนี่ย
อันนี้สี่เหมือนกัน
เล่มสุดท้ายเลยเล่มสุดท้าย
เล่มสุดท้าย เล่มสามหนูไม่ได้เอามา
เล่มที่สามมัน
มันมีอีกเล่มหนึ่งหนูไม่ได้เอามา
ไม่
มันมีเล่มที่คุณบอสสวงโปรโมทสุดท้ายอ่ะ
มันมีเล่มสี่แล้วก็เนี่ยเล่มที่ห้าของปีเนี้ย
ที่เราซื้อวันวันที่สามศูนย์สี่ใครซื้อบ้าง
อ๋อ อันนั้นไม่มี
อ๋ออันนั้นยังไม่ได้
ไม่มี
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เอามาให้ดู
สามศูนย์สี่มาเล่มสี่
เล่มห้าอันนั้นเล่มห้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ
มันเป็นเล่มห้าแล้วตอนเนี้ย
ยังไม่ถึงห้าสี่มันมันมันซื้อมาอยู่นะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเอาให้ดู ใช่ใช่
แสดงว่าเราเราต้องรู้